อาหารอร่อยและบรรยากาศดีครับผมปลาเยอะอยู่ริมทุ่งนาครับผมบรรยากาศบ้านๆนะครับ บรรยากาศ แบบเย็นสบายอยู่ติดน้ำและทุ่งนาครับกับข้าว อาหารคนและก็มีอาหารปลาครับผมนี่ครับปลาเยอะมากครับผม นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นสะพานคุณป้าครับผมมาพักผ่อน มานั่งเล่นนะครับรับประทานอาหารมี ปลาให้ดูนะครับ แล้วก็ ร้านกาแฟนะครับ ตรงนี้ครับเป็นมุมกาแฟครัวข้างยุ้งนะครับ นี่เลยครับ สวยและบรรยากาศดีร่มรื่นมากครับ ผมอยู่ที่ไร่ศรีทองสุขครับ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณ ทางเข้ามาจะเป็นข้างหน้าตรงนั้นก็ทำแบบสไตล์แบบโคกหนองนา นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเพาะแหนแดงนะครับ ตรงนี้ด้วยแล้วก็จะมีที่เพาะอีกที่หนึ่งไว้สำหรับปลากินพืชนะครับนี่ร่มรื่นบรรยากาศดีมากครับฝั่งนั้นก็จะมีที่นั่งนะครับ นี่เลยครับ พามาดูครับ หนึ่งพื้นที่สวยๆก่อนหน้านี้ก็เคยพามาดูแล้วครับ ผมนี่ครับข้าวก็ขึ้นแล้ว ตอนนั้นที่มาข้าวยังไม่ขึ้นขนาดนี้นะครับ ผมคอยดูแต่ตอนข้าวสุกนะครับ จะเป็นทุ่งสีทองแล้วครับ สวย นะครับเหลืองอร่ามไปเลยครับ ตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็เขียวขจีไปก่อนนะครับ ผม นี่เลยครับ บรรยากาศ ตรงนั้นเป็นครัวข้างยุ้งแล้วให้อาหารนะครับ พื้นที่นะครับ ใหญ่มากครับ ผมปลูกไม้นะครับ ไม้ป่า ไม้มงคล ไม้ผลนะครับ นี่เลยครับ ทุ่งนาใหญ่มากนะครับ ข้าวสวยฝั่งนู้นก็จะเลี้ยง มีบ่อเลี้ยงปลาเยอะครับ ผมแล้วก็อยู่ข้างหน้าก็จะอยู่ติดกับ เป็นลำห้วยนะครับข้างหน้าจะเป็นลำห้วย แบบน้ำแบบล้อมรอบครับ ผมที่นี่ครับน้ำและต้นไม้เยอะมากบรรยากาศดีมากครับ ผม ไร่ศรีทองสุขโคกหนองนาเกษตรเชิงท่องเที่ยวครับผมนี่เลยครับ บริเวณข้างหน้าทางเข้า ครัวข้างยุ้งนะครับ นู่นจะเป็นลำห้วยครับผมทางเข้ามาจะเป็นลำห้วย มีกระท่อมไว้ที่นั่งพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูปลานะครับ ทางบ่อเลี้ยงปลากันทั้งหมดกันครับ นี่บริเวณในสวนครับผม ปลูกป่าปลูกไม้ป่าไม้มงคลนี่ครับ มันจะเป็นต้นสักต้นพยุงนะครับ ต้นอ้อยนะครับ ปลูกเสริมปลูกแซมกันไปครับ นี่แหละครับเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ ผม นี่ครับทางไป ปลูกป่าปลูกต้นยางนาปลูกทุกอย่างครับผม นี่ก็จะอีกบ่อครับผมบ่อตรงนี้ครับจะเลี้ยงไว้นะครับ ผมเพื่อที่จะประกอบอาหารนะครับ ผมทางร้านก็จะใช้วัตถุดิบในไร่นี่แหละครับ ผมประกอบอาหารปลาก็เลี้ยงกึ่งธรรมชาติครับนี่เลยครับ น้ำสวยๆนี่แหละครับ ผมปลาเนื้อหวานเนื้อดีครับ ผมมันจะมีอีกฝูงหนึ่งอยู่ทางนู้นครับ ผม เห็ดก็จะใช้เป็นเห็ดที่ปลูกเองนะครับนี่ครับ วัตถุดิบอยู่ในไร่เลยนะครับ ก็จะมีพืชผักนะครับ ก็จะใช้ ทาง ใช้แบบของในไร่เท่านั้นครับ ผมช่วงนี้ครับ ผมปลูกทุกอย่างเลยครับ ผม ที่ กินได้นะครับ ผมที่นี่ครับ เนี่ยครับอย่างที่บอกคือใน ที่ร้านก็คือจะใช้เนี่ยครับ ผักที่ปลูกเองนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหระพามะละกอครับผมนี่แหละครับ นี่ครับใช้เป็นเมนูตำนะครับ นี่เลยมะเขือนะครับ พริกข่าตะไคร้ครับปลูกทุกอย่างครับผมเลย เยอะมากครับนี่มะละกอเป็นแถวเลยครับ ตรงนี้ก็จะปลูกป่านะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นต้นยางนา ต้นประดู่ต้นพยุงต้นกล้วย แล้วก็ต้นไผ่นะครับ ตรงนี้ครับเห็ดก็จะขึ้นตรงนี้แหละครับผมนี่เห็ด หลายๆหลายๆหลายๆอย่างก็จะขึ้นอยู่ในป่านี่แหละครับผมนี่ครับ เป็นป่าครับผมตรงนี้ ปลูกป่า